โอ้
ตัวใหญ่เหรอ
ตัวใหญ่
เอา
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ครับคาดว่าจะเป็นตัวผู้เพราะมันมีกล้าม
สวัสดีครับวันนี้ผมใกล้มิวสิกเหมือนเดิมครับวันนี้มาห้ารูปูกับรูปูกับเชฟเต้ยวันนี้ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะพามาหาวัตถุดิบที่ประเมินราคาไม่ประเมินราคาไม่ได้ครับผม
ทำไมครับขายไม่ออกไง ห้ารูปูในในตรงหน้านะครับมาทำเมนูกันเดี๋ยว
เราสังเกตจากดินนะผม ดินที่มัน โผล่ขึ้นมาแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเรามาลอง ขุดดูกันว่าจะมีตัวหรือเปล่า
วัวเหนียว ดินนี่นะ อะไรครับมาได้ปูไม้เห็นปูไม้ โอ้ ลึกเหรอ ลึก
เออ
มีไหม
ปูหนีปีปี
ปูนีปีก็แล้วครับ
นี่ครับผม
ได้แล้วครับสองตัว อ๋อหนึ่งตัวได้ไปแล้ว
ผมเขาด้วยไหมอันนี้
เนี่ยพบดูอีกช่องครับดูอีกช่องมาเลยหน่อยได้ไม่ได้ครับ
เราต้องจกนะครับผม บางทีเราขุดมันอาจจะเสียเวลาเราเราล้วงลงไปเลย
เผื่อเจองูเนี่ย
<laughs>
โอ้ ลึก ลึกกับลูกนี่ลึกครับ
ไม่เอาดีกว่าครับรูนี้
ไม่
ลึก
รูนี้ลึกกับเดี๋ยวมาแพ้รูไม่กับแพ้รูไม่ กบอีกหนึ่งรูกับ อะไรทางอย่างมือมือกันเลย
อืออือ
ตกใจหมด
กัดมือ
ได้ไปแล้วครับหนึ่งตัวได้มาอีกแล้วหนึ่งตัว
หนีบมือ
ปูนิบอีปีอีปีอีปี อ่าสองตัวเลยครับสองตัวแล้ว
ผู้เชี่ยวชาญของเราบางทีไม่ต้องไม่ต้องใช้มือนะเอ้ยไม่ต้องใช้เสียม
ครับใช้มือขุด
ใช้มือขุด
เผื่อเจองู
มีช่องรูนี่ครับมีช่องรูมาดูได้มั้งไม่รู้ อาจจะเป็นรูท้องก็ได้ครับ
ตามเลยกับหนึ่งตัวลาวกับหนึ่งตัวลาว อ๋อหนึ่งตัวลาว สามตัวแล้วกับสามตัวแล้ว ถ่ายแล้วกับหนึ่งตัวครับ
โอ้ มันต้องเสี่ยงครับเวลาจับปู เดี๋ยวมันหนีบครับ
ได้แล้วกับหนึ่งตัวครับ
ปูดำนะปูดำหน้า
มาลุ้นกับปูนี้ได้ไม่ได้ ได้มาแล้วครับ ได้มาอีกหนึ่งตัวจัดไป ทำมาแล้วครับหนึ่งตัวแล้วครับหนึ่งตัวแล้ว
อ้ามปูอยู่
นี่ไง ปูอยู่นิดเดียวนี่
นี่ตรงนี้ก็ปูอยู่นิด
อืม
นิดเดียว
ไม่ไหมครับตอนนี้รูตื้นกับรูตื้น แน่นอนแน่งอยู่
นี่พี่เต้ยอยู่อยู่นิดนิดเดียวนี่
อืมขึ้นมาแล้วครับ อ่าหนึ่งตัวแล้วครับ
อยู่
อู้รูนี่ใหญ่
ดูใหญ่ดูใหญ่ ใช้งานเยอะแล้วเนี่ย
สามนิ้ว ตัวเล็กนิดเดียว
ได้แล้วตัวเล็กตัวเล็ก ได้แล้วครับอีกหนึ่งตัว ได้แล้วครับตัวของเราครับตรงนี้ดูมาเป็นพิเศษนะครับ
นี่
ผลงานวันนี้ได้ก็ตัวอะไรครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
นั่นขึ้นมาเร็ววันจัดนะ
จับตบหลังพี่มันลงไปเลยเออนั่นแหละ
อ่ะได้แล้วครับอีกหนึ่งตัว
มันไม่กัด
ได้แล้วครับอีกหนึ่งตัวครับ
โอ้ตัวใหญ่
อืม ผ่านครับวันนี้ เจ๊เตียวแล้ว ยุ่งกับหมอครับ ได้มาแล้วครับได้มาแล้ว มาแล้วครับขึ้นมาเองเลย ตัวแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่โอมีกันนะตัวนั้น อ่ะได้ยิงตัวครับ
ในเสียม ใหญ่ใหญ่ ทำไมสีมันแปลกจัง
ปล่อย <laughs> ไม่ยอมปล่อยแล้วปล่อย
โอเค จังหู้เลย
ป้อนยุ่งเนี่ย
มาแล้วอีกหนึ่งตัว มามาแล้วกับอีกหนึ่งตัว
นี่ ไม่ไปได้เสียมอะ
ตรงนี้ลึกนะครับลึก กบหน้ากันบ้างแล้วก็มีกับยุง ได้มาแล้วครับ ดูลึกลิบ
อ๋อเนี่ย
งั้นเราไปไปตรงโน้นดีกว่า
ไป
ยุงก็เริ่มเยอะแล้ว
โอเคครับ สำหรับวันนี้ได้มาเยอะแยะมากมายไก่กอง กินยังไม่ตึก ไปครับ ได้ก็เลยเลยครับคือวันนี้เรือบ้าน กับการหาปูของเรานะครับ